สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน เฮ้ยมื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บอีกตามเคยค่ะพี่น้อง <laughs> หลังเลิกงานค่ะพี่น้องเลิกงานมื้อนี้เลิกงานเร็วค่ะพี่น้องเลยมีเวลาเฮ็ดกินนะยังแจ้งอยู่ค่ะ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าสี่ทุ่มละ ยังแจ้งอยู่เลยค่ะพี่น้องมื้อนี้คิดอยากกิน ตำผ้าขี้ริ้วค่ะพี่น้องตำผ้าขี้ริ้ว เนี่ยตำผ้าขี้ริ้ว พริก40เม็ดค่ะพี่น้องพริกแห้งพริกแห้งเนี่ย ตำเพิ่นบ่ได้ตำให้ละเอียดเดี๋ยวมันสิเผ็ดแห้งค่ะพี่น้องเนี่ย พริกแห้ง40เม็ด โอ้ยกลืนน้ำลาย <laughs> หิวก่อนไปเฮ็ดงานกินในกินน้อยเดียวค่ะพี่น้องตอนพักเบรกก็กินแต่กาแฟนู่นนี่นั่นบ่กินหยังตั้งใจกลับมาสิมาเฮ็ดกินนี่ให้พี่น้องเบิ่งกินอ้างพี่น้องซั่นดอกว่าซั่น นั่นล่ะค่ะก่อนอื่นในช่องยาย Saoyai Channel ขอโทษเด้อค่ะที่ อีหยังก็ตอบคอมเมนต์ช้าไปหน่อยอีหยังจั่งซี้ค่ะหรืออีกสิมื้อหนึ่งอีหยังซี้เพราะว่าลางเที่ยเหตุผลคือแบบว่าลางเที่ยเบิ่งพี่น้องจั่งซี้เขียนคอมเมนต์ไปเบิ่งพี่น้องจั่งซี้สิคอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจพี่น้องจั่งซี้มันส่งบ่ได้ค่ะพี่น้องมันส่งบ่ได้มันหมุนติ้ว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 หมุนติ้ว มันบ่มีคลื่นค่ะพี่น้องอยู่โรงงานบาทนี่เฮาก็ต้องรอเวลา7ชั่วโมงเฮ็ดงาน7ชั่วโมงครึ่งค่ะพี่น้องต่อมื้อบัดนี้เฮาก็ต้องรอกลับมา บ้าน นั่นล่ะค่ะมันก็เลยกลายเป็นอีกมื้อหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งของบ้านเฮานะคะนั่นล่ะค่ะแต่ถามว่าคิดฮอดบ่คิดฮอดเบิ่งซุมื้อค่ะพี่น้องติดตามเพิ่นตลอด นั่นล่ะค่ะโอ้ยโมหลาย นั่นล่ะค่ะคลิปนี้สำหรับคนใหม่ค่ะพี่น้องถ้า หลงเข้ามาหรือว่าจั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ เบิ่งให้ 3-4 นาทีจั่งซี้หรือว่าจบคลิปก็ถ้ามักก็กดไลค์ให้แน่เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์นั่นล่ะค่ะฝากไว้แน่ค่ะพี่น้องช่องน้องใหม่ ไปช้าๆค่ะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาปานใดนั่นล่ะค่ะถ้าผู้ใดกดไอ้ กดติดตามให้ มีข้อความเด้งขึ้นมาในนี่ก็ถ้าบ่ได้ไปหาเร็วก็คือสิจดไว้ค่ะพี่น้องจดไว้ในกระดาษนั้นเพื่อกันลืมค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ลืมค่ะพี่น้องบ่ลืมตามไปหาถึงหน้าบ้านแน่นอนค่ะมีแนวเอาไปฝากแน่นอนค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะโอ้ยโมหลาย3 นาทีกว่าแล้ว นั่นล่ะค่ะผักแก้มก็คือมีผักกาดดอกกับผักหินลวกค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวกินบ่ทันเลยลวกไว้ลวก แคบหมูค่ะกรอบๆค่ะแล้วก็ผักสลัดค่ะบ่มีหยังหลายผักโละตู้ค่ะพี่น้องมา โม่หลายแฮงแต่อันอิหยังก็ ผ้าขี้ริ้วต้องใช้เวลาหยำค่ะพี่น้อง ต้องใช้เวลาหยำเด้ถ้าบ่ หยำบ่ละเอียดกลืนไปติดคอ มาค่ะมา เว้ยเห็นหน้าฉันนิดนึง นั่นล่ะค่ะมามาค่ะพี่น้อง มา แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บ แคบหมู แซ่บค่ะ กินไปกินไปก็พยายาม อดบ่ได้ค่ะพี่น้องติดแขว มันอดบ่ได้ กินยากยำยากกะแซ่บค่ะพี่น้อง ตำแซ่บๆมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องหมู่พวกที่เพิ่นชาว YouTube ค่ะพี่น้องเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนั่นล่ะค่ะ ผู้ใดเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้ก็ ตามไปฮอดบ้านเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นคือกันค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน <laughs> ตอนเดียวก็พอแฮงแล้ว บักพริกไปนำค่ะ พริกแห้ง คลิปนี้ใช้เวลาโดนจักหน่อยเด้อค่ะป้าเนาะ พี่น้องเพราะว่ากินเร็วบ่ได้ค่ะย้านยำ ติดคอ ยำจนปวดกราม แซ่บ ให้พี่น้องเห็น น้ำ แซ่บ แซ่บเนาะ มีความสุขกับการกินอีหลีจ้าได้กินของที่ถูกใจแซ่บ มาค่ะตอนนี้อ้าปากค่ะ <laughs> อ้าปากค่ะพี่น้อง ตอนใดหนาก็เอาไว้ทีหลังค่ะพี่น้องเคี่ยวยาก เสียเวลา ตอนบักพริก แซ่บ อยู่เมืองนอกค่ะพี่น้องวนกินแค่นี้ล่ะ วนกินวนกินเพราะว่าหยัง วนกินเพราะหยัง หมู่ของไอ้บ้านเฮาค่ะพี่น้องมันต้องเข้าไปซื้อในเมืองไกลๆ บ้านนี่ เฮาไปซื้อเที่ยเฮาต้องซื้อมาไว้หลายๆค่ะพี่น้อง บางเนี่ย เฮาก็ต้องวนกิน กินอิหยังน้อจั่งซี้ มันบ่ค่อยมีของกินหลายคือบ้านเฮาพอสิได้เปลี่ยน แซ่บคัก ป๊าดตอนนี้ มาค่ะ การทำงานหลาย คัก เหลือแต่ตอนบักพริกค่ะ อีกจักตอน เกือบสำลัก มาค่ะพี่น้อง อากาศร้อนๆ คิดอยากกินไอติมค่ะพี่น้อง นี่ ไอติมเขา ผลไม้ รสผลไม้ค่ะพี่น้อง มีสตรอเบอรี่ แล้วก็เชอร์รี่ แล้วก็มะนาว นี่แหละค่ะ เขาเขียนมา หอม มาค่ะ แก้เผ็ด กลิ่นมะนาว แซ่บๆ ใครอยากกินไอติม มาเอาค่ะ ซื้อไว้สองกล่อง มีมะนาว มีส้ม สตรอเบอรี่มั้ง กินอ่างพี่น้องแค่นี้ล่ะ ฮะ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้สักก่อนค่ะ ไว้พ้อกันคราวหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ